ประเทศจีนบล็อก Google Facebook WhatsApp แต่ไหนแต่ไรแล้ว เพราะประเทศจีนต้องพัฒนาแอปพลิเคชันเทคโนโลยีของตัวเองให้ขึ้นมาแข่ง จนในที่สุดประเทศจีนก็มี Tencent ซึ่งผลิต WeChat ประเทศจีนเคยใช้ระบบ จี พี เอส นำทางของสหรัฐ แต่ประเทศจีนตอนนี้พัฒนาระบบนำทางเป๋ยโต location ต่างๆ นั้นละเอียดถี่ยิบชัดเจนกว่า จี พี เอส อีก เทคโนโลยีประเทศจีนที่พัฒนาเกิดขึ้นมาเพราะผู้นำประเทศจีนได้มีวิสัยทัศน์มองทางไกลว่าการที่จะเปิดเสรีให้เทคโนโลยีต่างประเทศโดยเฉพาะที่อเมริกานั้นเข้ามาเจริญเติบโตในจีนนั้นจะเป็นอันตรายต่อความมั่นคงจีน ไม่เกิน สิบ ปีนี้ จีนจะชนะเรื่องการทำชิป NVIDIA จะสู้จีนไม่ได้แล้ว แล้ว เอ ไอ จีนตอนนี้ชนะอเมริกาไป สอง หัวข้อแล้วเหลืออีกหัวข้อเดียว คืออำนาจในการคำนวณ computing power ซึ่งเมื่อจีนพัฒนาชิปได้สำเร็จก็จะทำให้จีนนำหน้าอเมริกาในเรื่องปัญญาประดิษฐ์อย่างแน่นอนที่สุดครับ